สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ
วันนี้จะ ต้นหอมมาที่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านเจ๊น้ำเพ็ชรค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเจ๊น้ำเพ็ชรนะคะขายอาหารทะเลแห้งนะคะ อยู่โซนแถว ไหนน่ะเขาเรียกอะไร
แล้วก็มีขนมขายด้วยค่ะ
มีขนมขายด้วยนะคะก็อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละค่ะ มีอาหารทะเลแห้งแล้วก็มีตลาดอาหารทะเลสดๆจากชาวบ้านนะคะนี่ ทางด้านหน้าตรงที่จอดรถนะก็จะมี เป็นอาหารทะเลสดๆของชาวบ้านนี่อยู่รอบๆลานจอดรถเลย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะสำหรับอาหารทะเลสด แต่ว่าอาหารทะเล เป็นแบบแห้งเนี่ยอลังการมากเลย นี่ เดี๋ยวพามาดูรอบๆก่อนนี่ มีหมึกสดๆด้วย นี่โอ้โห หมึกสดๆเพียบเลย หอยแมงภู่ปลากระพง แล้วก็นี่ ปลาแดดเดียวใช่ไหมปลาทะเลแดดเดียวนี่โอ้โหเต็มเลย
เหมือนปลาทูเลย
ฮะ
เหมือนปลาทู
เหมือนปลาทูเลยเหรอโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยนี่ อันนี้ก็เป็นสินค้าของชาวบ้านนะ อยู่รอบๆก่อนเข้าไปที่ร้านเจ๊น้ำเพ็ชร นี่อาหารทะเลสดๆตรงนี้ด้วย วันนี้ต้นหอมจะกินอะไรดี ฮะ
ไม่รู้
กินกุ้ง ซื้อกุ้งแม่นี่กุ้งสดๆนี่กุ้งโลละ450ตัวใหญ่มากเลย นี่กุ้งตัวใหญ่มากเลยต้นหอม แล้วก็มีปูมีหมึกนี่ หมึกสด240อุ้ยนี่กุ้งลายเสือ นี่โอ้โห ต้นหอม เคยเห็นกุ้งลายเสือตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม ลองเอามือไปเทียบสิ ลองมือไปเทียบกับกุ้งสิตัวใหญ่มากโอ้โหเดี๋ยวออกมาเข้าไปดูในร้านเจ๊น้ำเพ็ชรก่อน เนี่ยอันนี้ปลากระพงนะปลากระพงสดๆเลย150 บาท ตัวละ150 บาทนะตัวใหญ่มาก ไปนี่ ไฮไลท์ของเราก็คือ ร้านเจ๊น้ำเพ็ชรนะคะนี่ เป็นอาหารทะเล ตากแห้ง แล้วก็เป็นของกินส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของกิน 100% เลยนะ ทั้งหมึกแห้ง ปลาแห้งวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์คนเยอะมาก <laughs> โอ้โห คนเยอะอลังการมากนี่ข้างในนี่ ข้างในเป็นแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายกันให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่เข้ามาในร้านนะนี่ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นปลาหมึก มีหลายไซส์หลายขนาดเลย นี่เขาจะมีราคาบอกด้วยนะอยู่ข้างกล่อง เราก็เลือกชั่งกิโลเองเลยไม่ต้องกลัวเราอยากได้กี่กิโลกี่ขีด ทางคนคิดเงินเขารู้หมดเลยนะ เขาเป๊ะมาก ตรงนี้ก็เป็น โซนปลาแห้ง ส่วนใหญ่ของร้านเจเขาก็จะเป็น ของแห้งทั้งนั้นเลย ของกิน ถือว่าราคาถูกเลยล่ะปลาหมึก นี่ของแห้ง ขนมทุเรียนมีทุกอย่างอ่ะ ต้นหอมได้อะไร ฮะ ได้ทุเรียนทอดถุงนึงละ <laughs> โอ้โหเยอะมากเลยอลังการมากเลยเนี่ย ได้ทุเรียนทอดเหรอ
ของก็เยอะคนก็เยอะ
ของก็เยอะคนก็เยอะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยไง คนเลยเยอะนี่โอ้โหอลังการมากเลย แล้วก็ที่สำคัญ
ไอกิน
ร้านของเขามีส่งมีขายออนไลน์ด้วยนะ ใครจะสั่งก็เข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปในเพจของร้านเจ๊น้ำเพ็ชรได้เลย เขามีส่งทั่วประเทศเลย เขาก็ไปเลือกในเพจของเขาได้เลยนี่ปลาหมึกกรอบ หมึกกรอบต้นหอม ไหนต้นหอม กินไหมหมึกกรอบอ่ะ ไหนอันถุงละเท่าไหร่ เอามาดูสิมันมีราคาบอกอยู่อะที่ตรงนี้มีไหม ถุงละ100นะหมึกกรอบไหนโอ้เอามือเทียบดูดิ มีหลายตัวมากเลย อันนี้ชอบเลยใช่ไหม จะเผ็ดๆหน่อยนะนี่ถุงละ100นี่หมึกกรอบ นี่ทุเรียนทอด โอ้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เยอะมากอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ๊วยนะ เหมือนเป็นบ๊วยนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเรา แต่ก็ถือว่าถูกนะ ถูกมากๆเลย ถ้าบ๊วยนี่ก็นี่ บ๊วยก็จะมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดถุงใหญ่เนี่ย175 บาทอันนี้อะไร เป็นเจลลี่หลบพี่เขา นี่อ๋อเป็นเจลลี่น้ำผลไม้ <laughs> เต็มเลยนี่โอ้โห บ๊วยก็มีหลาย ก็เรียกว่าหลายรสชาติไหน ปีโป้นะปีโป้28 บาทต่อแพ็ค อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
ไม่รู้กูเลย
อันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกค่ะ
ไม่ออก
อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ถูกมากๆเลยมีหลายอย่าง
อันนี้คุณ
นี่ อันนี้บวยเราก็ชอบซื้อไปนะ
อันนี้คุณเหรอ
อ๋ออันนี้ลูกพรุนไหนคะ ไหนหนูดูดิ อันนี้ลูกพรุน โอ้โห
ลานจอดรถชั้นหนึ่งลานจอดรถชั้นหนึ่ง
ถุงละเท่าไหร่เอ่ย ลูกพรุนถุงเท่าไหร่ต้นหอม น่าจะรับประมาณ175 บาทสำหรับลูกพรุน ก็ถือว่าโอเคเลยนะได้เยอะมากเลยอ่ะถุงใหญ่มาก นี่อันนี้เป็นข้าวเกรียบยักษ์ ข้าวเกรียบถุงยักษ์ ถุงใหญ่มาก
อยากกินทุกทุกอย่างก่อน
โอ้โหนี่ขนมขาไก่ เนี่ยขนมขาไก่เทียบเลย เหมือนที่เราซื้อที่โลตัสอ่ะ นี่ของเล่นเด็กนี่ของกินเด็กนี่ อมยิ้ม นี่ต้นหอม มีน้ำปลาร้าด้วย มีน้ำปลาร้าขวดด้วยเนี่ย โอ้ยเนี่ยน้ำปลาร้า โอ้มีให้เลือกหลายหลายยี่ห้อนะ
ขอรถสปอร์ตครับ
สำหรับน้ำปลาร้าสำเร็จรูป ครบทุกอย่างอ่ะของเจ้เขา อันนี้อะไรเอ่ยสาหร่าย นี่สาหร่ายเป็นซองๆเล็กๆนี่ข้าวเกรียบกุ้งต่างๆเยอะมากอันนี้อะไรนะอ๋ออันนี้มัดเบลโล่ใช่ไหม มัดเบลโล่เป็นแท่งๆแบบนี้ อ๋อถุงเท่าไหร่เนี่ยห่อเท่าไหร่เขาจะมีเขียนอยู่ที่กล่องไหม นี่ง่ายราคาอยู่นี่35 บาทเนี่ยมัดเบลโล่ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นกุนเชียงมีหลายราคาเลย200 100นี่กุนเชียง แพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะแล้วแต่เราจะเลือกเลยเยอะมาก แล้วก็ของโปรดต้นหอมนะ อมยิ้มอมยิ้มยักษ์35 บาทโอ้ยโทษครับ นี่อมยิ้มยักษ์35 บาทเอาอันไหน ฮะ ข้างในก็มีอยู่ประมาณ10 อันแล้วมั้งได้ไหม อ้าว อันที่หยิบง่ายๆไม่เอานะไม่ตื่นเต้นต้องเอาข้างใน <laughs> โอเค แล้วก็มาจ่ายตังค์ นี่ต้นหอมตรงนี้หลังจากเราซื้อเสร็จแล้วนี่แล้วเขาก็มีบริการส่งด้วย ถ้าใครจะส่งของแห้งของกินนะของ เอาไปให้ญาติต่างจังหวัดเอาไปต่างจังหวัดก็มาฝากส่งตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าเราจะซื้อ ผ่านทางเว็บไซต์ทางเพจของเจ๊น้ำเพ็ชรก็ได้เขาก็มีบริการส่งก็ไปเลือกเขาได้เลย นี่ เยอะมาก ของแห้งขนมปี๊บเนี่ยตรงนี้เป็นขนมปี๊บเต็มเลยข้างในนู่นน่ะ
ขนมปิ๊บคืออะไรอ่ะ
ฮะ
ขนมปิ๊บ
ไม่รู้จักขนมปี๊บเหรอนู่นเนี่ยไปดูขนมปี๊บกัน อ่ะได้อะไรกินบ้าง มันได้อะไรมาบ้าง อันนี้อะไรเนี่ยโกโก้ น้ำโกโก้นะนี่แต่ก็ของนี่เต็มเลย โอ้โหทั้งของต้นหอมทั้งของแม่ของพ่อเพียบเลยตอนนี้กำลังรอปลาหมึกย่างอยู่หมึกย่าง โอเควันนี้ก็ ซื้อของกันครบแล้วสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ค่ะ